สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึง การตั้งค่านะครับ หน้ากระดาษในตัวของ PowerPoint นะครับก็อันดับแรกเราก็เปิดตัวโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะครับ เลือกตรงเอกสารเปล่านะครับ โดยปกตินะครับเขาก็จะได้ค่า PowerPoint ที่เป็นแนวนอนมานะครับ ก็จะเป็นค่าแนวนอนต่างๆ ของตัวโปรแกรมของเขามาเลยนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ บางครั้งเราต้องการที่จะทำเป็น A4 นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าเป็น A4 ได้นะครับ โดยให้เราไปที่การออกแบบนะครับ การออกแบบตรงนี้นะครับ ทุกการตั้งค่าของ PowerPoint นะครับ การออกแบบแล้วให้เราไปตรงขนาดสไลด์ ขนาดสไลด์นะครับ โดยปกติเราจะเห็น 2 ค่าคือ 4:3 กับ 16:9 นะครับ แต่อันนี้ให้เราเลือกตรงคำว่าขนาดสไลด์แบบกำหนดเอง เราจะนำ ข้อวัดแล้วเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ใส่ลงไปความหน่วยของเป็นเซนติเมตรตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะเลือกตรงนี้เห็นไหมครับก็บอกว่าขนาดสไลด์เนี่ยกดลงมา แล้วเลือกเป็น A4 ตรงนี้ แล้วก็กดตกลง แล้วก็ให้พอดี นะครับ ตอนนี้เห็นไหมถ้าสังเกตนะครับ เราก็จะได้ A4 มาแต่นะครับ มันเป็น A4 แบบแนวนอน ซึ่งเราต้องการจะใช้ A4 แนวตั้ง เราก็ไปที่กระดาษสไลด์เหมือนเดิม เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก A4 เมื่อเลือก A4 เสร็จ มันจะมีคำว่าการวางแนว เห็นไหมครับ การวางแนว ให้เราเลือกการวางแนวตรงนี้นะครับ เป็นแบบแนวตั้ง การวางแนวตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกแบบแนวตั้ง เอาไว้ นะครับ แล้วเราก็กดตกลง ให้พอดี เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็จะได้ ขนาดกระดาษใน PowerPoint ที่เป็นขนาด A4 แล้วนะครับ เผื่อบางคนนะครับจะใช้ PowerPoint ในการ ออกแบบโปสเตอร์ออกแบบสื่อการสอนที่เป็นขนาด A4 นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้ในวิธีแบบนี้นั่นเองนะครับ